เรื่องต่อไปนี้
อะไร
จริงๆ อยากจะให้คุณผู้ชมได้ฟังหัวข้อว่าโปรดิวเซอร์ของเรานั้นเขียนมาว่าอะไรประเด็น
ว่า
Justin Bieber firm ล่ำจนน้ำเดิน
เดี๋ยวน้ำเดินคืออะไร
หมายถึงว่า
น้ำเดิน
น้ำเหงื่อไหลอย่างเงี้ยเหรอ
น้ำลายไห
อ๋
น้ำลาย
ล
อ
อ๋อน้ำล
น้ำลายไห
ไหล
ายน้ำลาย
ลนั่นเอง ดูสิรูปสามีของหนู
พูดซะ
สามีกิฟต์เหรอ
รูปสามีของเรา Justin Bieber Hey baby hey baby hey เขา
เฮ้ยทำไม เธอ
นี่
เขาใช้แอปพลิเคชันช่วยหรือเปล่าหรือว่านี่คือหุ่นจริง
อะไร เขาไม่ใช้แอปพลิเคชัน
Photoshop
รู้เปล่า
คุณ
อะไร
เขาต้องเข้า
ยิม
60 day challenge ตามหลวงพี่ของเราแน่เลย
เขาไม่ต้อง
เออ
เรียนแบบหรือเปล่า
เข้าเขาหุ่นดีอยู่แล้ว Justin Bieber นี้เขาฟิตหุ่นนะคะ แซบแซบแลบซุปขนาดนี้นะคะเพื่อถ่ายขึ้นปกให้กับนิตยสาร
อืม ทำไมอ่ะ
Cosmopolitan ฉบับเดือนหน้า
อ่า
อืม
ถ่ายโดยแอนโทนี มอลเลอร์
อืม
พี่เอกกี้คะ
มายิ่งโตยิ่งแซ่บเนอะคนเนี้ย
คนนี้แซ่บมาก แล้วหนูก็บอกว่าที่รัก
อืม โอ้ที่รักที่รัก
ทำงานก่อน
ที่รักด้วยอ่
ที่รัก
baby baby อยู่ทำงานก่อน
ะ
อยู่ต้องทำงานนะ
นี่หนูอยู่ความจริงลูก
มโนไงที่พี่เอกกี้ยังอยู่กับเอลซ่า
ที่ มีเดี๋ยวก่อนที่มีอยู่ก็แซ่บพอแล้วนะ
พี่เอกกี้ยัง
ทำไมต้องเงียบเลยอ่ะ
ที่ มีอยู่ก็ไม่ต่ำกว่า6แพ็คนะ
โอ้ตายตายตายคัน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 อ้าวเขาบอกว่าหลายคนบอกว่า
โอ้ ย
เอ๊ะ นี่แบบว่าใช้การ retouch หรือเปล่า จะบอกเลยนะคะว่า Justin เขาไม่ใช้นะคะ เพราะว่าเขาแซ่บมาก
อืม
หลายคนต้องไปดูเดี๋ยวรอดูเลย
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาออกกำลังกายสัปดาห์ละ 5 ครั้งอยู่รูปร่างเลยออกมาเป็นแบบนี้
โอ้โห
โอ้โหนิตยสารอะไรนะนิตยสารอะไรนะ
baby baby อยู่แบบว่าดีมาก Cosmopolitan อยู่
โอ้ยเลิศต้องรอนะ
ต้องรอดูแจ็ค อีก 58 วันเอาให้ได้อย่างนี้นะ
Hey baby hey baby hey
อะไรนะ
เออ
อีก58 วันที่เหลืออยู่
หมายถึงหน้าตาหรือว่าอะไร
เอา
หน้าตานี่คงต้อง
โอ้ยหน้าตาชาติ
เฮ้ย
ตายแล้วเกิดใหม่
หน้าชาติหน้า
แต่ถ้าหุ่นแซบหน้าหล่อเลยนะ
Baby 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 โอ้
นี่หล่อแล้วหล่อแล้วนี่หล่อแล้วก็ไปทำจมูกที่บีบีฟรีเลยปะ
เพลง บีบีใช่ไหมของเจ๊ใช่ไหม
บีบีเลย
เออ
โอ้ย
ทำจมูกเสร็จแล้วก็ไปทำ
ทำฟรีเลย
ถ้าฟรีก็ไป
โหนกแก้มเพิ่ม
แล้วทำไม่เสร็จแบบหน้าแน่นหน้าปังแล้วก็เป็นตุ๊ดเลยเป็นตุ๊ด
โอ้
เป็นตุ๊ดไปเลย
8 ล้านพอไหม8 ล้านพอ
แล้วทุบหน้าทิ้งทำไม
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอาจะไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดูเลย
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย
ตรงนี้นะคะ